ทำไมพี่คนดูชอบท้าจ๊อดวะหมดตู้หน้าขาวเอาไหมหมดตู้หน้าขาวจ๊อดไม่ปานีนะรอบเนี้ยถ้าจ๊อดไม่หมดตู้พี่คนดูต้องหน้าขาวนะ299เพชรขอให้ออกเถอะนะครับสาธุ ถ้าพี่คนดูกลัวหน้าขาวอะยกเลิกก็ได้ หมดตู้ไม่เป็นไรจ๊อดไม่ต้องหน้าขาวก็ได้ โอ้พี่บาโจเจอมาพอดีเลยเมื่อกี้อ่ะจ๊อดกระท้าพี่คนดูพอดีเลยจ๊อดกำลังจะจุ่มอันสุดท้ายแล้วจ๊อดจุ่มไม่ได้ก็คือแบบหน้าขาวอะ
เดี๋ยวเลย อ๋อนี่ช่วยชีวิตไปดีอ่ะ
ไม่หมดตู้ 55555 EXPONEN
ใช่พี่บาโจเลยพี่คนดูพี่บาโจเลยไม่เกี่ยวกับจ๊อดนะ ทำไมพี่คนดูชอบท้าจ๊อดวะหมดตู้หน้าขาว เอาไหมหมดตู้หน้าขาวจ๊อดไม่ปานีนะรอบเนี้ยถ้าจ๊อดไม่หมดตู้พี่คนดูต้องหน้าขาวนะไม่อย่ามาขอร้องแบบนั้นก่อนนะก่อนมานั่งขอร้องจ๊อดจ๊อดจ๊อดไม่หน้าขาวได้ไหมอย่าเป็นโมฆะได้ไหมถ้าพี่คนดูเอานะครับวันนี้พี่คนดูบอกว่าสุ่มข้างในที่เห็นมาชุดที่แรงที่สุดก็คือชุดผู้หญิงใส่ผ้าปิดปากหรือว่าผ้าแมสสีเขียวอะเห็นปะ ชุดเนี้ย ถ้าจ๊อดได้ชุดนี้ แบบไม่หมดตู้ พี่คนดู จะหน้าขาว โบ๊ะแป้ง แต่ถ้าจ๊อดได้แบบว่าหมดตู้จ๊อดได้อะเดี๋ยวจ๊อดหน้าขาวก็ได้ คุ้มหรือเปล่าวะ เอาหน้าขาวหรือเกลียดหน้าดีเอาเป็นว่าหน้าขาวเรื่องตู้นะส่วนดาวอะ40,000 ดาวจ๊อดทาแก้มแดงมาแก้มแดงสองข้างเลยมันอาแปะอะมาพี่คนดูเอาอะไรออกตี เรามาเอาอะไรออกกันตีเหมาตู้แน่ๆพี่ก็ดูรอดูจ๊อดก่อนพี่ก็ดูอย่าพึ่งเมื่อวานนี้จ๊อดไปดูอ่ะจ๊อดไปดูว่ากระเป๋าเนี้ยกระเป๋าเนี้ยกระเป๋าเนี้ยจ๊อดมียัง กระเป๋าน้ำแข็งจ๊อดมียังวะพี่ก็ดู เหมือนคุณว่ากระเป๋าน้ำแข็งนี่ยังมีแล้ว กระเป๋าน้ำแข็งจ๊อดมีแล้ว เพราะงั้นการที่เราจะสุ่มตู้นี้อ่ะอันนี้เทคนิคเลยนะพี่ก็ดูเอาไปใช้นะการที่เราจะสุ่มตู้นี้ให้ได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆของชิ้นใหญ่ที่สุดที่เราเอาออกได้อะเราควรเอาออก <coughs> เหมือนตอนเนี้ยกระเป๋าเนี่ยเป็นชิ้นถือว่าใหญ่ และจ๊อดมีแล้ว จ๊อดก็เลยต้องเอามันออก แล้วก็ปืน skin ปืน ท่าเต้นเนี่ยท่าเต้นอะไรวะ ท่าเต้นนี้จ๊อดมีอย่างวะท่าเต้นก็มีแล้วเพราะงั้นการที่จ๊อดเอากระเป๋ากับท่าเต้นอันนี้ออกอ่ะ มันจะทำให้รู้สึกว่ามันจะได้ของง่ายขึ้นสมมุตินะถ้าจ๊อดจุ่มแล้ว ไม่หมดตู้เดี๋ยวจ๊อดพอจบปฏิปุ๊บจ๊อดจะโพสต์รูปไปหนึ่งรูปแล้วพี่คนดูอ่ะต้องมาโพสต์รูปหน้าขาวของพี่ๆโอเคปะ จ๊อดจะเอามาทำวิดีโอด้วย จะเอาหน้าพี่ขาวพี่ๆทุกคนนะมาทำวิดีโอด้วย จะหัวร้อยฟันหลุดเลยคอยดูมาเอาท่าออกแล้ว เงียบ เอาเลยครับข้าวเพชร เกือบได้ ไปครับครั้งที่สอง39 ดาว จ๊อดเคยได้นะ39 ดาวอ่ะ39 ดาวจ๊อดเคยหมุนได้ขออีกทีได้ไหมอยากเห็นพี่คนดูหน้าขาวมากๆเลยถ้าพี่คนดูหน้าขาวอ่ะจ๊อดจะเอารูปหรือว่าวิดีโอที่พี่คนดูหน้าขาวอ่ะมาลงในคลิปของจ๊อดด้วยจะแบบว่าทำคลิปไปตลกตลกเลย <laughs> อุ้ย แค่คิดก็หวานรอแล้ว ต่อไป99เพชร รอบนี้99เพชรจอรู้สึกว่ายังไม่ได้ ก็จะไปได้ตรงที่199เพชร <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้นะเราจะไปได้ตรงที่199เพชร ไปครับ99ไปอีกไปอีก คือเมื่อกี้มันไม่น่า มันไม่แวะวะ แต่มันไม่แวะ เนี่ยรอบเนี้ย199เพชรอะ ยังไงจะก็ได้มาต่อ199เพชร <coughs> PGM ผมไม่ได้ขอ PGM นะครั้งเลยนะ ถ้า PM ดูจอร์จอยู่นะ ขอนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่กระตู เมื่อกี้ไปเอาน้ำมนต์มาแล้วเพราะงั้น299เพชรขอให้ออกเถอะนะครับสาธุ พี่ก็ดูกลัวหน้าขาวเปล่า พี่ก็ดูกลัวหน้าขาวเปล่า ถ้าพี่ก็ดูกลัวหน้าขาวอะยกเลิกก็ได้เหมือนที่จ๊อดเคยทำเลยถ้าพี่ก็ดูกลัวหน้าขาวอะยกเลิกก็ได้นะ ว่าจ๊อดไม่ต้องหน้าขาวแล้วก็ได้ยกเลิกที่เราพูดกันเมื่อกี้ยกเลิกไปเลยไม่ต้องหน้าขาวแล้วจ๊อดหมดตู้ไม่เป็นไรจ๊อดไม่ต้องหน้าขาวก็ได้พี่กลัวหน้าขาวแบบว่าเออจ๊อดแต่พี่กลัวหน้าขาวพี่ไม่กลัวหน้าขาวว่ะ ถ้าสมมติว่าพี่คนไหนที่ดูจ๊อดแล้วบอกว่ามีน้องตัวเล็กอยู่ข้างๆอ่ะเวลาพี่ทาแป้งหน้าขาวอ่ะแป้งอ่ะมันจะไปเข้าจมูกน้องพี่อ่ะ แล้วน้องพี่จะแบบว่าอาจารย์อาชีอาชีอาชี น้องพี่จะจามแล้วแม่พี่ก็จะตีพี่ อันนี้อันแรกนะแต่ถ้าพี่คนไหนแบบว่าสมมตินั่งรถอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตอนเนี้ย
ไปเอาแป้งมารอเลยจ๊อด 55,555
ฟังเหตุผลจ๊อดก่อนที่จะเป็นห่วงพี่คนดูถ้าพี่คนดูนั่งรถกับพ่อกับแม่ตอนนี้จะมีแป้งในกระเป๋าถ้าพี่คนดูแบบว่าตีแป้งแล้วแต่ว่าเอามาโบ๊ะบนรถอ่ะแม่พี่ตีเลยนะ จริง แล้วถ้าสมมติว่าบ้านใครจะว่ามีป่องแป้งแล้วพี่ก็ดูไปโป๊ะแป้งหน้ากระจกอ่ะ แล้วแป้งเลอะอ่ะแม่ตีเลยนะ เพราะงั้นน่ะยกเลิกไหม ยกเลิกนะ ไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> ว่า ไม่ยกเลิกครับ
จ๊อดเกลือขนาดนี้หมอล้างไตให้ไหม
หมอพี่หมอ อ่ะ จ๊อดพี่เตรียมเป้งอยู่ในห้องน้ำแล้ว <laughs> จะไม่เตรียมเมื่อกี้ยกเลิกไม่ได้ก็ได้วะเนี่ยมีบอกว่ายกเลิกไม่ยกเลิกใช่ไหม ถ้าไม่ยกเลิกอ่ะพี่ก็ดูแล้วจะรู้สึก คำเตือนที่จ๊อดเตือนพี่ก็ดูอ่ะจ๊อดเตือนด้วยความหวังดีแต่พี่ก็ดูไม่เคยฟังจ๊อด แล้วอย่ามาร้องไห้ทีหลังนะหัวเราะทีหลังดังกว่าเข้าใจไหม ไม่กลัวอะไรอ่ะพี่ก็ดู
ไม่กลัวหรอกจ๊อดหน้าขาวปากแดง ค่าแป้ง555
ไป มา มา มา
หมดตู้แน่ 5,555
โอ้พี่บาโจเชิญมาพอดีเลย
พี่รู้เลยปะ
อ่ะรอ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  เอาตาทีมอยู่นะไปตามใจกันนะ
มา
เอาตาทีมอยู่นะ
มา
จอ stream เหรอ
ตาทีมอยู่นะ ได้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  ไปทำอะไรกัน
เราแถมก็แถม
อยู่อะ
ดูมันแต่ง
ข้าอยู่อะ
ดูมันแต่งดูมันแต่งตัว
แต่งตัวได้สลงกงเมงเก่งมากบอกให้
อยาก 11 ครับพี่
เอาพี่บาโจเชิญมาพอดีเลยคือแบบว่า เมื่อกี้อ่ะจอกระถาพี่ก็ดูพอดีเลยจอกำลังจะจุ่มมันสุดท้ายแล้วจอจุ่มไม่ได้ก็คือแบบหน้าขาวอะ
อ๋อนี่ช่วยชีวิตพอดีอ่ะ
ไม่หมดตู้ 55,555 EXPONENT 5
ใช่พี่บาโจเลยพี่ก็ดูพี่บาโจเลยไม่เกี่ยวกับจอนะพี่บาโจเลยนะ อ้าวเอ้ย ไอ้จ๊อดเหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมพี่บา
อ่ะจอไปไปจอไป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 จอไป
แต่ไอ้เจ้าไป
มามา มา มา มา
อย่าพึ่งตีเนียนครับแป้ง อยู่ไหนนอ
ในห้องรอนานอย่างวะหรือมีเล็กโตอย่างไอจอยปะ
โอเคโอเคพี่คนดูจะไปตามแป้งไง
ตีสองสาม
ยังกระทืบอยู่เลยใช่ปะ
จะไปตามแป้งไงมีคนโกงเจ้าไม่ได้โกง
เฮ้ยทำไมมันรอนานจังวะ
จะไปตามแป้งไง
เดี๋ยวว่าเราตึงว่ะ
โอ้ย
เอาแบบจูบเลยได้ปะล่ะจูบอะ
พอ
จาน
แป้งจ้า
เลิกคุย
เบา
จ๊อดมา
เลิก
จาน
แล้ว
คุย
เบาจานใจเย็นใจเย็น โอ้ จานต้องโชว์แล้วจังหวะเนี้ยต้องโชว์แล้ว
น้ำลายบูดแล้ว ป๋าโจน้ำลายบูด